ติโยอโรเจมิสัพพะสาอปติโยอโรเจมิสัพพะคารุลหูกาอปติโยอโรเจมิสัพพะคารุลหูกาอปติโยอโรเจมิสัพพะคารุลหูกาอปติโยอโรเจมิอาหารพระเจ้าสัพพะหูลานานาวัตถุกายโยอปติโยอปชินตาอปชินตาตุมหามูเลปเทเทเจมิภาสาศิลอุโสตาอปติโยอุกาสะอามะพันเตปัสสามิอายติงอุโสสัมบุลัยยาติ สาธุสุทุพันเตสังวริสามิทุติยมปีสาธุสุทุพันเตสังวริสามิตัติยมปีสาธุสุทถุพันเตสังวริสามินาคุเนวังการิสามินาคุเนวังพาสิสามินาคูเนวังจิตยิสสามิสัพพาตาอปปติโยอาโลเจมิสัพพาตาอปปติโยอาโลเจมิสัพพาตาอปปติโยอาโลเจมิ สภานครูลอุกาอปติโยอาโลเจมิสัพานครัลอุกาอปติโยอาโลเจมิสัพานครุละอุกาอปติโยอาโลเจมิอาหารอาวุโสสัมภาอุลานานาวัตจุกาโยอปติโยอาปจิงตาตุหักมูเลปฏิเทเสนิอุกาสะปัสสาพันเตตาอปติโยอามะอาวุโสปัสสามิอาญาติงพันเตสังวะลายาถาสาธุสุตุอาวุโสสังวลิสสามิทุติยังปิดาธุสุตูอาวุโสสังวลิสสามิ ตติยมีสาวทุสุทูอวุโสสังมริสามินัปูเนวังการิสามิาสนับปูเนวังภาชิตสามิาสนับปูเนวังกิตยิสามิาาสสุุธธเียวชอนุมานอนุโมทนาบุญกับสิ่งที่พี่จะบวชต่อได้นะครับขอให้หลวงพี่เข้าสู่โสดาบันไรไวุถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้หลวงพี่เข้าถึงพัน ความเจริญรุ่งเรืองแต่ในทางโลกสัมปทารถนาดูขอให้ผมอ่าพออิ่มตัวแล้วให้เลยว่าขอให้อิ่มตัวไวแล้วกันอิ่มตัวอีกสักอีกสักสองเดือนให้ว่ากันครับสอเดือนก็ไม่เยอะหรอกพี่เ้เดี๋ยวผมจะไปสองห้องนี้เลยเดี๋ยวผมนิดเดียวเองเปิดหนังสือก็ได้เปิดนะขอ7ขอ5นาทีตรงนี้นะ